ผู้ชายคนนี้จะนำความสุขมาสู่พวกคุณ หนุ่มโสดคนต่อไป
Wouldn't it be sad if we left this? We got chemistry, the way you look I see. It's in the air that we breathe. We in the air, it's an option. But wouldn't it be sad if we left this?
เราจะเริ่มต้นง่ายๆแหละครับ โดยการให้คุณแนะนำตัว
ผมอบตโบรครับอายุสามสิบปีครับพอตอนเด็กๆคุณแม่ส่งให้ไปอยู่ที่ปลากครับปลากซอยครับไปช่วยแม่เฒ่าขายนุ่มจากอยู่เรียนจบใช่ไหมผมก็ได้ไปดูแลธุรกิจอย่างเต็มตัวเรื่อง demand supply คือไปขึ้นต่อจ้างเอาครับต้องการเท่าใดกี่กี่ควักว่านี่ครับ แต่รู้สึกว่าธุรกิจนี้ครับมีความเสี่ยงสูงเลยปรับเปลี่ยนมาบุกธุรกิจปิโตรเลียมครับ ตอนนั้นตำแหน่งเป็นผู้ควบคุมหัวจ่ายตามปั๊มน้ำมันครับอยู่สองปีวะครับสวัสดีครับเติมอะไรดีครับขออนุญาตวางป้ายนะครับเชิญครับเชิญครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแต่ด้วยความต้องการความท้าทายครับผมได้มาจับธุรกิจการบินครับ เป็นผู้ช่วยนักบินตอนนั้นก็เหนื่อยน้อยครับพอต้องเดินเช้าเดินตามต้อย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 ไปครับมาลงลึกผมไปก่อนนะเดี๋ยวตามพอล่วงไม่ทันครับสาธุนะครับรับต้นบุญครับ ปัจจุบันเข้ารับตำแหน่งโลจิสติกปิโตรเคมีครับของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับรายได้ดีมากๆ
เฮ้ยโบร เอาแก๊สไปส่งที่บ้านนาลี่ถังหนึ่ง
เอาได้ได้ได้ครับได้ครับ ยังไงก็ฝากชาวโสดทุกๆท่านนะครับอย่าเพิ่งดับไฟนะครับ
ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ ดับไฟ
สวัสดีครับ